รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Idol คนบันดาลใจครับ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องของแรงบันดาลใจนี่เป็นสิ่งสำคัญมากครับ เพราะว่าไอดอลของเราในวันนี้มีคุณพ่อเป็นถึงศิลปินระดับประเทศนะครับ เรียกว่าตำนานของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับ เขาจึงอยากที่จะโตขึ้นมาเป็นเหมือนคุณพ่อเขาด้วยความพยายามฝึกฝนตัวเองตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน จึงทำให้เขาสามารถโตขึ้นมาเป็นศิลปินระดับคุณภาพดังคุณพ่อของเขาเช่นกันครับ เขาคนนั้นก็คือคุณโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพรไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดย Corolla Altis สองจุดศูนย์ ใหม่ เค ไม Debit Card บัตรเดบิตกด เอ ที เอ็ม ใส่รูปเองได้จากธนาคารกสิกรไทย
ผมตั้งใจตั้งแต่เด็กๆเลยวันหนึ่งเราอยากเป็นนักดนตรี ผมเล่นเปียโนมาเกือบทั้งชีวิตครับผม จริงเราก็เล่นกีตาร์ได้แล้วตีกลองเล่นเบสอะไรได้แต่เราก็คิดว่าเปียโนมันเป็นดนตรีเครื่องดนตรีชิ้นหลักของเรา
จะบอกว่ารักเธอ
พรสวรรค์เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่สิ่งที่คุณกำหนดได้ก็คือพรแสวง
สวัสดีครับพี่โตครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้ก็ทำอัลบั้มใหม่อยู่ครับผมอัลบั้มพิเศษใหม่ครับผมคือผมจะมีอัลบั้มสองแบบก็คือจะมีอัลบั้มร้องซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักกันดีผมก็จะมีคล้าย B-side อัลบั้มก็คืออัลบั้มบรรเลงผมก็จะบรรเลงมีทั้ง New Age ทั้งคลาสสิกทั้งแจ๊สทั้งอะไรรวมๆกันอยู่ปนๆกันอยู่
คลาสสิก ดนตรีที่เล่นแบบบรรเลงเนี่ยครับมีแฟนๆติดตามเยอะไหมครับ
อ่ะฮะ มีครับความจริงยอดและความนิยมของอัลบั้มที่ทุกคนคิดว่าเป็น B-side เป็นบรรเลงเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ต่างจากอัลบั้มร้องมากครับมีกลุ่มคนฟังอันนี้เยอะมากแต่แค่เราไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าบางทีคนทำรู้สึกกลัวโอ้จะทำมันจะแก่มันจะขายได้หรอมันจะทำได้หรอเป็นโนบรรเลงนี่นะแต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คนต้องการนะเพราะว่าฟังบรรเลงฟังเพลงบรรเลงกับฟังเพลงร้องก็ไม่เหมือนกัน
พี่โตเริ่มเล่นเปียโนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
สามขวบครับ
สามขวบ
ครับผม
ตอนที่พี่โตเริ่มเล่นเปียโนนั่นเป็นเพราะพี่โตอยากเล่นเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนครับ
บังคับให้เรียน คือเด็กๆเนี่ยเราก็มองในระยะสั้นใน short term ว่า
ในแง่ของเด็กอ่า
เราเราต้องการจะเล่นในวันนี้แต่เราไม่ได้มองว่าอีกห้าปีสิบปีเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรบ้างในชีวิตดีเป็นธรรมดาที่เด็กๆต้องขี้เกียจครับธรรมดาแต่ก็พ่อแม่ผมค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็ความมีวินัยความเข้มงวดนั่นแหละอยู่ดีก็กลายมาเป็นวินัยในชีวิตของเราเองด้วย
เออ ครับ เพลงแรกที่ฝึกหัดคือเพลงอะไร
ก็เพลงนูมาลีมีนูมามีแล้วก็อ่าแล้วก็มีเพลงอีกอันหนึ่งของเบโธเฟนเพลง
เนื้อเนื้อเนื้อ
Ode to Joy ก็
ตอนที่เรียนนั่นน่ะแรกๆคงรู้สึกชอบใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะพออาจารย์สอนเปียโนมาถึงบ้านต้องรีบวิ่งขึ้นไปทำท่าหลับก่อน
อืม
รู้สึกว่าเอาขี้เกียจมาเรียนจังเลยแบบเหนื่อยจังเลยไม่อยากเรียนจังเลยไม่อยากซ้อมคุณพ่อต้องให้ซ้อมตั้งแต่ตั้งแต่สี่ห้าขวบเนี่ยวันละอย่างน้อยสิบ สิบห้าทีที่เปียโนยากนะสำหรับสำหรับเด็กห้าขวบนะสมาธิเราไม่สามารถอยู่กับที่หนึ่งได้สิบห้าทีมันเป็นสิ่งที่ยาก
สิบห้านาที ตลอดเวลา
แล้วก็จำได้ว่าถ้าเกิดตั้งนิ้วไม่ตรงก็จะโดนพ่อเอาไม้เอาไม้บรรทัดเคาะมือการที่เราเพ่งเล็งตั้งใจทำอะไรอยู่สักอย่างเป็นเวลาสิบกว่านาทีตั้งแต่เด็กๆเนี่ยพอโตขึ้นมาสิบ สิบขวบสิบเอ็ดขวบมันก็เริ่มเพิ่มเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงหนึ่งบ้างสองชั่วโมงบ้างเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรามีสมาธิที่แบบไม่ว่าเราอยู่ไหนเราสามารถมีสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการได้
มันช่วยเรื่องการเรียนไหมครับ
ผมคิดว่ามันช่วยนะครับตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราจะได้ยินเสมอว่าถ้าลูกเล่นดนตรีเนี่ยต้องไม่ให้ เล่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวการเรียนจะเสียมันเป็นความคิดที่คนคิดว่าไปไม่ได้ผมตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยผมคิดว่าผมต้องทำให้ได้ต้องพิสูจน์ได้ว่าการเรียนและดนตรีเนี่ยมันไปด้วยกันได้
แล้วนะ คุณพ่อพี่โตเป็นนักดนตรีมันสร้างอิทธิพลให้พี่โตอยากที่จะเล่นดนตรีด้วยป่ะครับ
ครับ ด้วยครับผมผมคือเราโตมากับภาพวิดีโอแล้วแตกๆแล้วก็มีคุณพ่อเล่นกีตาร์กับ
ครับ
เวทีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันกลายเป็นความทรงจำมั้งว่าเอ้ยวันหนึ่งเราเราอยากเป็นนักดนตรีก็เหมือนเด็กๆเนี่ยเวลาไปเรียนครูก็ต้องถามว่าอยากเป็นอะไรคะก็จะเป็น
อืม อ่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
พยาบาลเป็นผู้ชายเป็นตำรวจเป็นนักบินของผมก็มาคำแรกเลยเป็นนักดนตรีครับ
อ่าขอดนตรีแรงๆหน่อยเร็วๆหน่อยเอ้าเอ้า รักคุณพ่อป่ะครับ
กับกับคุณลูกบัวยา
รักคุณแม่ป่ะครับ
ยายไหมยะ
แล้ว ไหนบอกที่โตต้องโตไม่ดื้อ
ต่อมาด้วย
โตขึ้นโตนี่เป็นอะไรครับ
เป็นน้อง
เป็นนักร้องเหรอนักร้องเดี๋ยวพ่อร้องเพลงนี้ให้ฟังนะ Whatever will be
วี
Around to
ดู
Que sera
เรียอูบี
อ่าคราวนี้พร้อมๆกันเลยนะ
วันไหนเป็นวันแรกที่มีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นให้คนอื่นฟังครับ
ถ้าเอาครั้งแรกเนี่ยอยู่ในโบสถ์ตอนเก้าขวบตอนนั้นเรียนเปียโนอยู่ที่บ้านก็เรียนคลาสสิกอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่โบสถ์เปิดมือมือเปียโนที่โบสถ์เขาไม่อยู่พอดีแล้วไม่มีใครเล่นคุณพ่อเลยจับไปเล่นผมก็เลยแบบไปแบบเซ่อๆหน่อยเขาไปนั่งแบบเขาเลยไม่รู้จักเลยก็เริ่มจากกดไม่ทันเขาอะ สิ่งสำคัญของเล่นบทเนี่ยคือเขาไม่ไม่มีโน้ตให้ด้วย
ครับ
เขามีแต่เนื้อมีคอร์ดมาให้ต้อง
improvise อะ
improvise สดผมก็นั่งแล้วแบบทำอะไรกันอะไรเงี้ยนั่นกลายเป็นสิ่งที่ดีต่อเราเพราะว่ามันฝึกให้เราไม่ติดกับโน้ตครับผมทำให้เราเรียนรู้แนวดนตรีหลายๆอย่างทำให้เราเริ่มสร้างอะไรที่เป็นของตัวเองครับผม beatbox ใช่ไหมฮะ
โอ้โหอาจจะลองดูจะลองอ่ะ
อ่ะ
พอพี่โตเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆจากการที่โดนบังคับให้เล่นดนตรีอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีความรู้สึกชอบตอนที่แบบบางทีอาจจะไม่ได้อยากเล่นเปียโนก็ได้อาจจะอยากไปตีกลองอยากไปเล่นดนตรีแบบเพื่อน
ไม่เคยนะสิ่งที่แปลกคือผมไม่เคยไงไม่ได้เคยอยากจะลองเล่นเครื่องอื่นเลยแม้แต่แบบตอนเรียนมัธยมเองเพื่อนๆส่วนใหญ่ต้องเล่นกีตาร์ผมก็ยังเล่นเปียโนอยู่นะทางโรงเรียนก็รู้ว่าเราเล่นเปียโนแล้วเพื่อนๆก็ผู้ชายก็จะแซวโอ้เล่นเปียโนว่ะเรียบร้อยจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ <laughs>
แต่เราก็ไม่คิดจะเปลี่ยนจริงเราก็เล่นกีตาร์ได้แล้วตีกลองเล่นเบสอะไรได้แต่เราก็คิดว่าเปียโนมันเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหลักของเรา
สมัยมัธยมเล่นเพลงอะไรกันบ้างครับสมัยนั้น
Dream Theater สำหรับผมเองมันผมเรียกว่าช่วงช่วง fever
ครับ
ช่วงนี้ฟังอัลบั้มนี้ฟังคนนี้แล้วโอ้โห
คลั่งไคล้เขามาก
เจ๋งมากช่วงนี้เลยบ้ามากพอไปเจอคนนึงโอ้โหนี่ก็เจ๋งเราก็ชอบเราก็มีหลายๆแนวเราก็ฝึกของเราไปยิ่งคุณฟังเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งคุณหาตัวเองยิ่งคุณใช้ชีวิตอย่างคุณอย่างเต็มที่ขนาดไหนเนี่ยมันมีวัตถุดิบในการแต่งเพลงเยอะจะเอาฮิปฮอปใช่ไหมจะเอาร็อกใช่ไหมจะเอาคลาสสิกใช่ไหมจะเอาป๊อปใช่ไหม
ครับ สุดท้ายมันปนมาเป็นตัวเรา
ถูกต้องทุกอย่างมันเป็นตัวเราหมดถามว่าคุณเป็นแนวไหนผมก็เป็นแนวผมแหละ
เวลาโดนคุณพ่อดุมามาเล่นเปียโนตางแรงแรงอย่างนี้เลยมีไหมครับ
อ๋อประจำครับเพราะดนตรีมันเป็นภาษาที่สื่อถึงอารมณ์เขียนคำเดียวมันรู้สึกไม่มันพอเล่นดนตรีปุ๊บรู้เลยว่าคุณต้องการสื่ออะไร